นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาครับ
ออกก่อนเลย
ขอบคุณพระท่านร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ โอ้ย แข้งซ้าย แม่ เอาคืนครับ ยังไม่โดนในจังหวะนี้ของเทพทิพย์ ตามต่อครับ แม่ ขวายังหลุด จังหวะสองก็ยังไม่เอาครับ ศรพิชัย ต้องออกอาวุธนะครับ ยก 2 แล้ว
อย่าลด อย่าลดเลย อย่าลด
เวลานาที
อย่าลด อย่าลด เอาได้ลด
อย่าให้มันเสียความรู้สึก ศรพิชัย สอง 2 เม็ด ดูครับ พลังช้างสารกับพลัง อย่าครับ อย่า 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 เบรกได้ต้องเบรกครับ อย่าซ้ำ อย่าชาร์จครับ ไม่เอาครับ ใหญ่กว่าจะสูงยาวกว่าครับ ศรพิชัย
ออกก่อนเลย ออกก่อน เฮ้ย
ซ้าย
ออกซ้ายยาวแล้ว ซ้ายยาวไปก่อน ซ้ายยาวก่อน ซ้าย อย่าลด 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 ซ้ายยาวไว้
เอาละครับ เจตนาคนละอย่างเลยครับ
เออ นั่น ซ้ายยาวไว้
ยางครับ
ซ้ายยาวไว้ ระวังออกเจาะ เอาไว้
ศรพิชัยยก
ไล่ไว้ ไล่เลย ไล่ไว้ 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 ไล่ไว้
ดึงไม่ลง
ไล่ไว้ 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 ดึงเลย ดึงเลย
เหน็บได้เหน็บ ตีได้ตี
ไล่ไว้ ไล่ไว้
ปล่อยมือ
ไล่ไว้ ไล่ไว้ ซ้ายยาวก่อนเขา
รวมกันไปสี่
ซ้ายยาวก่อนเขา ซ้ายยาวก่อนเขา
ครับ
ซ้ายยาว ซ้ายยาวก่อนเขา
ยาวๆ ครับ ขวาโดน ติดช่องแขน
มัดอย่างเดียวนะ ระวังมาเตะแขนนะ
ขวาแทงออกมาได้เปรียบ
เตะแขนเลย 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 ไล่เลย กดเลย กดเลย
ปล่อยมือ
ออกซ้ายยาวเลย ซ้ายยาวแขนเราแล้ว ซ้ายยาว
ซ้ายศรพิชัยครับ ขวาโอ้โห เบี้ยลงเลยครับ ว่าโดนสอดในครับ โดนสอดในครับ แผงเตียวไม่ครับ ว่าไม่เจ้าด้วยได้ซื้อเตียวใหม่เฮ้ยเฮ้ย
ออกเลย เลย เอาเลย ซ้ายยาวเลย ซ้ายยาว ยาว ออกก่อนเลย บังไว้ บังไว้ บังเลย
แข้งซ้ายกับขวา
ระวังไว้ ระวัง ระวัง ก้านคอ ก้านคอเลย
ออก ออก ออกเยอะนี่แหละครับ จะได้เปรียบ ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ศอกบวกเลยครับ การจะหางานให้เขาป้องกัน พักได้